สวัสดีทุกคนครับ คลิปนี้รีวิวเจ้าตัว LT003 ไฟ 10 นิ้ว ตัวใหญ่สะใจ ใครที่ใช้ไฟเจ้าตัว Ulanzi VL49 อยู่บ้างครับ แล้วรู้สึกว่าหน้าไฟมันเล็กไปนะครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งรุ่นมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกัน ไฟ Ulanzi นะครับ มันจะมีรุ่น LT01 รู้สึกว่าจะเป็นตัว VL49 Pro ที่ผมรีวิวไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็จะมีรุ่น LT02 ที่ขนาดหน้าไฟจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ อารมณ์พอๆกับเจ้าตัวของ VL 120 ตัวนี้ อันนี้จะเป็นขนาดที่ 2 ใช่ไหม และขนาดที่ 3 นะครับ ที่ผมเพิ่งได้มาใช้งานเลย แล้วรู้สึกว่าหน้าไฟมันใหญ่มากนะครับ ใหญ่ถึง 10 นิ้วเลย มันก็คือ Ulanzi ตัว LT003 ครับ ตัวนี้กำลังไฟสูงสุดของเขาคือ 15 วัตต์เลยนะ แบตเตอรี่ลูกใหญ่มากครับ ใช้ 8,000 มิลลิแอมเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะไปเล่าสเปคให้ฟังก่อนแล้วกันนะ ตัว LT003 ตัวนี้นะครับ มีเอฟเฟกต์มาให้เหมือนกับเจ้าตัว VL49 Pro เลยก็คือมีทั้งหมด 20 โหมดนะครับ โหมดก็จะมีขึ้นให้ตามนี้เลยครับ หรือถ้าใครอยากดูรีวิวแต่ละโหมดนะครับ ผมทำคลิปของ VL49 ให้แล้วนะครับ แต่ละโหมดมันจะเท่ากันเนาะ เดี๋ยวผมจะแปะให้ทุกคนดูนะครับ ไปดูกันแป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้สามารถปรับสีได้ 360 สีเลยครับ ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 2,100 ลักครับ ค่าสีเนี่ย CRI มากกว่า 95 นะครับ แล้วก็มีตัวเม็ดพิกเซลหรือว่าเม็ด LED เนี่ย 266 เม็ดเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถปรับอุณหภูมิเคลวินได้ตั้งแต่ 2,500 เคลวินไปจนถึง 9,000 เคลวินเลยครับ ด้วยความที่หน้าไฟใหญ่ขนาดนี้เนี่ย เวลาใช้งานนะครับผมบอกได้เลยว่ากำลังไฟเนี่ยค่อนข้างโอเคเลย ผมนำไปใช้ที่ไร่คงเดือนนะครับ เปิดความสว่างเพื่อนำมาใช้ในการถ่ายพวกคลิปวิดีโอนะครับ ประกอบอาหารอะไรพวกนี้ผมก็รู้สึกว่าเจ้าตัวไฟตัวนี้ค่อนข้างทำออกมาได้ดีเลย และนี่ก็คือความสว่างที่ได้ครับ อันนี้ปรับเป็นสีม่วงอยู่ ดูดิ สีมันค่อนข้างสว่างสู้กับไฟ ตอนนี้ผมใช้ในไลท์ 60 วัตต์เปิด 100% ใส่ softbox นะครับ ไม่ใส่ grid ก็ไฟตัวนี้สามารถสู้แสงได้แบบนี้เลย และนี่ก็คือไฟที่ได้ครับ สว่างจ้าเลย ลองใช้เป็นไฟ fill light ครับ อันนี้ 100% ค่อนข้างสว่างเลย เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟในไลท์ดูแล้วกัน ค่อนข้างเหมือนผีนิดนึง เพราะว่าไฟจำพวกนี้นะครับ จะไม่มีตัว soft หน้าไฟนะครับ หรือว่าพวก softbox อะไรเงี้ยทำให้แสงที่ได้จะค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาจะมีตัวแผ่นที่เป็นแผ่นสีขาวเพื่อซับแสงในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าแสงที่ได้ก็ยังค่อนข้างแข็งอยู่ เดี๋ยวจะลองปรับขึ้นมาเป็นแนวตั้ง แล้วก็ ดุลสักนิดหนึ่งมาดูกันว่าแสงที่ได้จะเป็นยังไงครับ ก็ยังได้ประมาณนี้นะ สามารถนำไปใช้เป็นไฟเสริมได้ครับ ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับ ต้องการจะแต่งฉากหลังให้มันมีสีมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนเป็นโหมด แสงสีม่วงนะครับ เราจะลองย้อมสีที่ฉากหลัง เราสามารถย้อมสีฉากสีห้องนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นไฟ key light ที่เป็นสี RGB ก็ได้ครับ นี่ เอาไปใช้ซีนที่เป็นแบบล้างอะไรล้างฟิล์มอ่ะล้างรูปล้างฟิล์มอะไรเงี้ย ก็สีค่อนข้างโอเคเลยนะครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ไร่คงเดือนนะครับ ข้างหลังคือมืดมากไม่รู้ในกล้องเห็นไหม แต่ว่าตอนนี้เรามาพร้อมกับเจ้าตัวไฟ LT003 ครับสาดมาเลย ปรับโอ๊ย <laughs> ปรับเป็นขาวอันขาวอันนี้แหละ อันนี้เควินไฟเท่าไหร่
2,500
2,500ใช่ไหมซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเควินมันปรับได้ตั้งแต่ 2,500 ไปจนถึง 9,000 เลยเนี่ยลองปรับเป็น 9,000 เควินนี้แล้วก็เควินที่กล้องนะครับตอนนี้ตั้งอยู่ที่ 5,600 ตอนนี้ speed shutter มันอยู่ที่เท่าไหร่นะ1/50ป่ะ f2 แล้วก็ ISO 3200 นะครับ ถ่ายเป็นโหมด S-Log ซึ่งไอ้ไฟตัวเนี้ยมันปรับสีเป็นลูกเล่น RGB ได้ด้วย เดี๋ยวปรับสีเป็น RGB ให้ดูดิ เห็นไหมเราก็เอาไปเล่นเป็นลูกเล่น RGB ได้นะครับ แสงที่ได้มันก็ประมาณนี้เลย ลองขอเป็นสีฟ้าสีฟ้า feel บรรยากาศแบบหม่นๆเศร้าๆ ตอนนี้ฝนตกพอดี ได้ feel ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มันเปลี่ยนสีได้ทั้งหมด 360 สีนะ เราสามารถปรับสี ปรับ saturation แล้วก็ปรับตัวของความสว่าง ซึ่งไอ้ตัวนี้มันจะมีโหมดเอฟเฟกต์พิเศษอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอโหมดพิเศษหน่อย อันนี้โหมดอะไร
Cop car
Cop car ก็คือรถตำรวจรถตำรวจเอาไว้แบบ feel แบบเวลาเรามาถ่ายหนังสั้นอะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้เจ้าไฟตัวเนี้ยในการทำเล่นลูกเล่นเอฟเฟกต์อย่างตัวนี้ก็เป็นลูกเล่นรถตำรวจอีกโหมดหนึ่งที่เรามักจะใช้ในการถ่ายหนังนะครับก็คือโหมดของ Lightning ขอโหมด Lightning หน่อยมันจะเป็นโหมดที่เป็นโหมดของฟ้าผ่าทำให้ดู1ซีนแล้วกันเป็นซีนที่แบบตัวละครกำลังนั่งเศร้าๆอยู่ที่ฝนอ้าวไฟหายไปแล้ว <laughs> อ๋อนี่ใช่อันนี้โหมด Lightning ใช่เราก็สามารถ adapt เป็นลูกเล่นได้มานี่มานี่มานี่เลยนี่เดินมาเดินมาเดินมา เดี๋ยวต่อไปขอเป็นโหมดไอ้นั่นหน่อย Candle มันก็คือโหมดแสงเทียนนะครับ เอาไว้แบบเวลา feel แบบเราอยากได้แสงจำลองแสงตั้งแคมป์อะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้โหมดนี้ในการจำลองแสงจากกองไฟได้นะ มันก็จะมีอาการรีๆดับๆนิดนึง เป็น feel ประมาณนี้ครับ กรณีที่ทุกคนไม่มีแสงเลยนะครับ แล้วอยากจะได้แสงที่ตามตัวแบบ 1 อันเนี่ยก็สามารถใช้เจ้าไฟตัวนี้ในการเป็น key light ได้ เพราะว่าตัวหน้าไฟมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับมีไฟเสริมด้วยนะนี่อันนี้นี่ อันนี้คือกองโจรนะครับ กองโจรแบบใช้แฟลชโทรศัพท์ในการไอ้นี่เลย ก็คือเนี่ยเป็นไฟอะไร key light เขาเรียกอะไร key light fill light ฮะ key light fill light มันก็จะได้แสงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะทดสอบความสว่างของตัวไฟให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้ระยะมันประมาณ 1 เมตร แสงที่ได้มันจะประมาณนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะลองขยับถอยไปเรื่อยๆ เพื่อดูนะครับว่ากำลังไฟเนี่ยมันส่งไปได้ถึงประมาณไหน อันนี้น่าจะเมตรครึ่งได้แล้วมั้ง เดี๋ยวถอยไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ 2 เมตร 2 เมตร จริงหรือเปล่า ไม่รู้ 3 เมตร 4 เมตร ถอยไปปึ๊บปั๊บปั๊บโอ้ถ้าไกลขนาดนี้ก็ไฟ 600 แล้วมั้งเนี่ย <laughs> ประมาณ 1 เมตรนี่ก็โอเคนะ แบบหน้าสว่างปะหน้าสว่างผมก็ถือว่ามันเป็นไฟที่ใช้ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ
เจ้าไฟตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ 8,000 มิลลิแอมใช่ไหมมันจะค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะใครที่จะนำไปพกพาไปใช้ด้านนอกนะครับ แต่ผมชอบเวลาเอาไปแคมป์มากเลย ด้วยความที่ไฟมันสว่างแบบนี้นะครับ เราสามารถนำไปใช้ในแคมป์นะครับ หรือว่าในกองของเราที่เราไปออกกองตอนดึกเนี่ย แล้วเราไม่มีไฟในการแบบส่องหาอุปกรณ์อะไรเงี้ย เจ้าไฟตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไฟเหมือนเป็นไฟสปอตไลท์ในการช่วยเราหาของให้แสงสว่างได้ค่อนข้างดีเลยครับ แต่หน้าที่หลักของมันจริงๆที่ผมนำไปใช้เนี่ยก็คือเอามาเป็นไฟตกแต่งฉากหลังนั่นเองนะครับ ด้วยความที่หน้าไฟใหญ่ขนาดนี้กำลังไฟดีขนาดนี้เนี่ยทำให้เวลาผมย้อมสีฉากหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะสู้แสงได้ค่อนข้างดีครับ ส่วนตัวนี้นะครับใช้งานได้ต่อเนื่องเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 120 นาที ซึ่งก็คือ 2 ชั่วโมงสำหรับผมถือว่าโอเคแล้วในการใช้งานไฟที่เป็นไฟพกพาแบบนี้นะครับ ชาร์จครั้งเดียวใช้งานได้ 2 ชั่วโมง ถ้าเกิดเราไม่ได้เปิดแบบ 100% เต็มเนี่ยก็จะใช้งานได้ยาวกว่านี้อีกนะ ก็แล้วแต่คนนะครับ ราคาตอนนี้ที่ผมเห็นจะอยู่ 2,399 บาท แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ ในกล่องเขาจะมีมาให้แค่ไฟ 1 ตัวกับสายชาร์จ Type C 1 เส้น มีแค่นี้เลยนะครับ กับคู่มือ 1 อัน แล้วถ้าเกิดใครอยากได้นะครับ ผมแปะลิงก์ Shopee ไว้ให้ที่ด้านล่างแล้ว สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับ Lazada ก็มีครับ เข้าไปกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ด้านล่างนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณนะครับทาง Ulanzi Thailand ที่ส่งมาให้ผมได้ลองใช้งาน แล้วก็ลองเอามาให้ทุกคนรีวิวเปรียบเทียบดูนะครับ และถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Drunk Story นะครับ เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะมารีวิวอะไรของ Ulanzi อีกนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า